สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ไอก็จะมาสอนงัดหัวด้วยเทคนิคที่ง่ายๆด้วยการมองข้ามตัว J ไปเลยคือตัว J เป็นแบบลองๆไปเลยเทคนิคนี้ง่ายกว่าตัว J มากๆเลยเนาะทุกคนสำหรับการที่งัดหัวแบบโดนโคตรง่ายไม่ว่าจะเป็นระยะไกลระยะใกล้หรือระยะกลางเนาะได้หมดทุกระยะ ไปชมคลิปกันเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาสู่การวางเป้าเนาะการวางเป้าหลักๆของเราก็คือการวางเป้าตรงหน้าอกเนาะทุกคนแล้วเราก็ทำการกระตุกขึ้นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบ เหมือนสะกิด เป้าให้ลงข้างล่างนิดนึงแล้วก็ลากขึ้นเนาะทุกคนเดี๋ยวไอจะ ปรับปุ่มให้เห็นเนาะทุกคนมันจะได้สบายขึ้นเนาะ ก็ปุ่มจะประมาณนี้เนาะสังเกตปุ่มนะทุกคนมันจะกระตุกขึ้นจะกระตุกลงนิดนึงแล้วก็ลากขึ้นเร็วๆเนาะ แบบนี้นะ มันจะนิดนึงนะไม่ใช่ว่าแบบนี้นะไม่ใช่นะแบบกระตุกแบบนี้นะมันจะเป็นแบบกระตุกแบบนี้เนาะหลักการวางเป้าก็มีประมาณนี้เนาะทุกคน เรามาวางเป้าแบบนี้นะเวลาเราโดดมาปุ๊บหันป้ามแบบนี้นะ พยายามดูนะมันจะกระตุกแบบนี้นะพยายามดูเป้าเนาะ มันจะกระตุกแบบนี้นะ ประมาณนี้เนาะทุกคน นี่นะลองซ้อมๆดูว่าการวางเป้าของเรา ว่ามันคมมากแค่ไหนเนาะสำหรับการวางเป้าของเราเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราวางเป้าเสร็จเนาะมาเราก็เข้ามาสู่ในโหมด ฟรีสไตล์กันเลยเนาะ โอเค เราก็มาวางเป้าตรงหน้าอกเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนแล้วก็ลากตัวนี้ไม่ติดนะ เอาใหม่เนาะ เพราะว่าเมื่อกี้บางทีทำแรงไปมันก็กายหัวนะ ต้องทำให้พอดีเนาะตัวนี้ขึ้นกับการที่เราซ้อมว่า เราต้องทำให้นี่ไงประมาณนี้เนาะเห็นปะ ปึ๊บตัวนี้คือจะเรียวๆเลยนะไม่ตัดนะทุกคนอ๋อตัวนี้ลูกปืนหมด เอาอันนี้มันตายแล้ว โอ้โห ตัวนี้อาจจะบอตัดเลยเนาะให้ทุกคนได้ดูว่า มันจริงเอาเปล่าหรือว่าเอาแต่สอดแบบเราตัดหรือเปล่านะประมาณนี้นะทุกคนนี่นะเห็นปะลากลงลากขึ้นนะ มันติดง่ายมากนะทุกคนระยะไหนก็ได้นะ นี่ทำพลาดมันก็ไม่ติด เอาอันนี้มันเข้าไป อาจจะยืนโง่ๆไปนี้เลยนะ ลากให้ทุกคนดูเนาะไม่ต้องแบบฟึบฟับฟึบฟับนะ เดี๋ยวเอาจังหวะที่กระโดดเนาะ ทีนี้ อันนี้ไม่ติด เนี่ยติดหัวนิดนึง เอาเขาฆ่าตัวตายเหรอ งงจัด อันนี้ ไม่ได้ลาก อันนี้ไม่ได้ลาก บางอันมันก็ติดต้องทำไปเรื่อยๆเนาะทุกคนนะ อันนี้ก็ติดนิดนึง <laughs> ติดเม็ดเดียวเอง มันก็เป็นจังหวะเนาะทุกคน นี่ไงติดนิดเดียวเขาจะทำอะไรคนนั้น เขาจะทำอะไรของเขา ฮะ นี่ไงประมาณนี้นะทุกคนเห็นปะเมื่อกี้รอดูว่าเขาจะทำอะไรเนาะ แล้วก็ซ้อมไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่ามันจะติดแบบ100%เลยเนาะมันก็ต้องขึ้นกับทุกจังหวะอีกเนาะ ไม่ใช่ว่า <laughs> ทำยังไงก็ติดอะไรก็ติดมันจะไม่ใช่ว่าติดทุกเป้านะไม่ใช่นะ นี่นะ ปึ๊บ โอ้โหโดนมองเช้งก่อนช้างั้น ไม่ เราก็หาเป้าอันนี้มี6คนเองเหรอ ไม่น่าล่ะมันน้อยจังน้อยเกิน น้อยเกิน อ๋อไม่โดนตัวนี้กายหัวนะ มันจับกระตุกไปนี้นะทุกคนกระตุกกิ๊กกิ๊กนิดเดียวเองกระตุกปึ๊บอันนี้ ไม่ติดมันอยู่ข้างบนต้องกระตุกแรงถ้ามันอยู่ข้างบนแล้วแต่จังหวะเนาะ นี่ไงมืบ นี่ไงอันนี้เอ้าไม่ติดหัวได้ไงอะติดเต็มเต็มเต็มเลยทั้งนั้น2ตัวโอ้โคตรสวยงาม กระตุกปุ๊บเอ้าติดนิดเดียวโอ้โห อันนี้คือ โคตร ไม่ได้เลยติดหัวแบบ อุ้ยตายก่อนแน่จังหวะนี้ นี่นะทุกคนอ่ะ คราวนี้ไอ้ก็จะปิดเน็ตเนาะจะปิดเน็ต <laughs> จะเบิกเนตรก่อนให้เขาหยุดสั่งให้เขาหยุดก่อนปิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง ปึ๊บ หยุดนั่นเขาหยุดเรียบร้อยแล้วฮะอ่ะคราวนี้เราก็มาวางเป้าเนาะลากขึ้นลากลงนะทุกคน นี่ไงลากค่อยลากค่อยเกินไปถ้าระยะใกล้แบบนี้เราต้องลากแรงนะต้องใช้แรงนิดนึงนะอ่ะแรงกว่านี้นะ เห็นปะแดงแดงเผือกเลยแรงนะแรงแรงนะเห็นปะแดง ถ้าว่าเห็นขาวๆนิดนึงเราก็เพิ่มแรงอีกแรงดีดอีกอ่ะแรงดีดนี่ เห็นปะทุกคนเห็นปะมันโคตรง่ายนะจังหวะนี้เนาะ มันก็ มันขึ้นกับความชำนาญของเราเนาะเราเห็นขาวๆแบบเมื่อกี้2นัดมีขาวๆนิดนึงเราก็เพิ่มแรงอีกนิดนึง เฮ้ยกายตัวนี้ ยังไงขาวอันเดียว อ้าวกายอีกแล้ว โอ้โหขาวนิดนึงเพราะว่า สกีนี้มันจะลูกปืนมันแตกออกนิดนึงนะ เห็นปะแดงเผือกเลยระยะเข้าใกล้เข้านิดนึง เห็นปะ เห็นปะทุกคนโคตรง่ายโคตรจะง่ายไอ้ไม่ได้ลากแรงนะไอ้ลากประมาณนี้นะถ้าว่าไม่โดนตัวเนาะไอ้ลากประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคนเห็นปะ ประมาณนี้เลยมันง่ายจริงๆมันง่ายจริงๆ เห็นปะทุกคนก็ลองซ้อมว่าปิดเน็ตเนาะปิดเน็ตแล้วก็ลองซ้อมดูเนาะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเห็นปะมัน <laughs> ง่ายอีหลีได้ดิมันง่ายอีหลีได้อะพวกเจ้าเอ้ย เห็นปะโอ้โคตรง่ายดูเวอร์ เวอร์เกินนี่ เวอร์เกิน โอ้ยตัวนี้เอ้าทางข้างนะทางข้างเสียงข้างมันค่อยๆได้นะ อุ้ยนี่ใช่วะ ลากขึ้นลากลงเห็นไหม ลากขึ้นลากลงโอ้ตายก่อนตายก่อนยังบ่ทันได้ลากซ้ำ เจ้าจังไปโอ้ยเอ้าแดง ทุกคนเห็นบ่ แดงเผือกบ่ตาย งืดหลายลากขึ้นลากลงเห็นบ่เวอร์เวอร์จัดจัด โอ้ยเอ้าโอ้กำลังสิลากขึ้นลากลงอ่ะทุกคนเฮ้ยโอ้ อ่ะสเต็ปพิวพิวแล้วบอนนี่พิวแล้วบอนนี่ ลากขึ้นลากลง ลากขึ้นลากลงเอากายกายตัวนี้กายโอ้ <laughs> ทำปิดมันก็กลายแบบนี้แหละนะทุกคนดูดิโอ้ เฮ้ยโอเคเอาใหม่นะ นี่ระยะนี้ก็ลากขึ้นลากลงโอ้ย เฮ้ยเอาไปติดไอ้ข้างบนลากขึ้นลากลงเอามันหลบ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 เข้ามันหลบเข้าหรอ เห็นไหมทุกคนโคตรง่ายอ่ะลากขึ้นลากลงเอาใหม่นะลากขึ้นลากลง เฮ้ยไม่ติดเฮ้ย ไม่ติดเฮ้ยมันระยะใกล้ต้องใช้แรงนิดนึง นี่แน่นี่แน่เจ้าบอเจ้าบอ นี่แน่นี่แน่โอ้โหไอวอลไปติดข้างบนนู้นเลย <laughs> บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะเรียวๆบอกนะทุกคนมันติดง่ายจริงๆนะอยากบอกว่าทุกคนมันเลียวจริงๆอ๋ออันนี้ไม่ได้นะตัว J นะเมื่อกี้ นี่เอาใหม่นะลากขึ้นลากลงไหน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  <laughs> ไม่ อันนี้ต้องผ่านประสบการณ์ของการลากของเราเนาะ ถ้าว่าใครซ้อมมากก็รู้จักจังหวะมากขึ้นแค่นั้นเนาะไม่ใช่ว่าเอ้ยอันนี้โดนนัดเดียวเองไม่ตาย คือแบบเราต้องนั่นแหละคือต้องประสบการณ์นั่นแหละเนาะว่าแรงดีดของเราที่เราลากไปมันจะแรงหรือว่าไม่แรงขนาดไหนเนาะทุกคนโอเคนะครับทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปสอนก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับเทคนิคนี้คือมันจะว่ายังไงแบบมันติดง่ายมากเลยนะเท่าที่ลองมาแบบทุกเทคนิคเนี่ยตัวเทคนิคนี้แบบโอ้มันเวอร์มันเวอร์ติดแบบเวอร์เลยถ้าว่าเรารู้จังหวะแบบ การฝึกฝนของเราแบบ เราซ้อมมากเนาะ เราซ้อมมากเราก็รู้มากเราซ้อมน้อยเราก็ได้แค่นั้นแหละนะ เราต้องใช้ประสบการณ์เข้าไป ในการฝึกฝนนิดนึงนะ โอเคนะก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะทุกคนโอ้โหโว้ใจเย็นใจเย็นผู้สาวใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้โหติดแดงแดงนะแต่ว่ามันบ่ตายว่ะ เอาคนนี้เอายังไงโอเคเราเพื่อนกัน เราเพื่อนกันเราเพื่อนกันเราไม่ยิงกันเราไม่ยิงกัน หลบหลบมันหลบมัน <laughs> โอเคไปละครับทุกคน